อ่ะสอง type ที่สุดเบอร์นะคือ ENTJ กับ INTJ ถ้าจับมือกันมันจะเป็นยังไง อย่างที่บอกนะถ้าเกิดแบบโอ้โหฟังก์ชันมันเหมือนกันมากนะมันจับคู่กันนะแล้วมันเสริมแรงมันจะกลายเป็นเหมือนแบบระเบิดปรมาณูที่มันจะยึดครองโลกได้อะสอง type เนี่ยวิสัยทัศน์ไปไกลอยู่แล้ว และอาจจะมีลูกบ้าที่เหมือนกัน มีความโฉงฉางโผงผาง แต่ว่าจริง ๆ แล้วมีเล่ห์กล มีความลึกลับซับซ้อน มีความซ่อนเงื่อนในใจ ซึ่งสอง type เนี่ยถ้า unhealthy ทั้งคู่นะก็พากันวายป่วงได้เลย และพาทุกคนวายป่วงได้ แต่ถ้าเกิด healthy ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นสอง type ที่ฉลาดหลักแหลมมากๆ ดังนั้นจะเป็นสายกลยุทธ์ที่มันมีความสุดทาง คือวิสัยทัศน์โคตรไกลโคตรนามธรรม และมี TE double คูณ 2 จะเอาให้ได้ มีความที่แบบเป็นจริงคนจริงจะเอาจริง ๆ ยิ่งมีความ healthy เนี่ยมันยิ่งเป็นความที่จะเอาจริงจังมุ่งมั่น แต่ก็ฉลาดมากพอที่จะออกแบบกระบวนการอะไรบางอย่างออกแบบกลยุทธ์ที่ไม่ทำให้ผู้คนล้มตาย แต่มันมีการส่งเสริมให้ผู้คนขอโทษนะ เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น พัฒนาตัวเองขึ้น develop ขึ้น ด้วยความกล้าบ้าบิ่นแหกกฎฉีกทุกเรื่องดังนั้นสอง type เนี่ยทำงานด้วยกันหรือเป็นเพื่อนกันในสมัยเรียนนะแนะนำให้ healthy แล้วจับมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆ ทดสอบและท้าทายตัวเองด้วยความว่าถ้าฉันแน่จริง ฉันจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้น สงบสุขขึ้น ผู้คนเก่งขึ้น ท้าทายตัวเองมากขึ้น โดยที่ฉันก็ได้รับผลประโยชน์จากนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงลาภยศเงินทองคุณอยากได้อะไรอ่ะการที่เราส่งต่อให้คนอื่น ด้วยพลังงานที่ double คู่แบบนี้มันจะส่งเสริมให้ผู้คนเอาจริงด้วย2 type เนี่ยเป็นอีก2 type ที่มีความ TE มันจะมีแนวโน้มสูงที่จะเอาจริง และเอาจังลุยไปจนจบไปสุดกระดานแต่จุดหนึ่งที่อยากจะดึงไว้ก็คือว่าระวังสภาวะไซโคพาธเทียมนะเหมือนจะเป็นไซโคพาธแต่จริงๆไม่ใช่เป็นแค่ไซโคพาธเทียมเพราะปมในใจซึ่งมีผมทำคลิปยาวแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ไซโคพาธแท้และไซโคพาธเทียมเดี๋ยวลองไปค้นดูแล้วกันนะ ilovetoday วันนี้ดีสุดจ้ะ